สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะทุกคน เมื่อคืนนะตีสี่กับตีห้าฝนตกหนักมากค่ะ ตกแรงเลย โหย เช้านี้คือแบบอากาศดีสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันว่าเป็นยังไงบ้าง เช้านี้กับอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาค่ะ โอ้ย ชุ่มชื่นมากเลย ชอบชอบชอบ ต้นไม้ได้น้ำเต็มที่เลย เจ้ามะยงชิดไอ้พวกที่เป็นลูกที่มันฝ่ออะค่ะ ที่มันถูกสลัดทิ้งอ่ะ อันนี้ก็หล่นลงเยอะแล้วนะ ก่อนหน้านี้คือแบบเต็มเหลืองเต็มต้นเลยนะคะ อือหือ ชุ่มชื่นเชียว เช้านี้ไม่ต้องรดต้นไม้แล้วค่ะ โอ้ เหมือนว่าผักบุ้งจะงอกมาแล้วนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เออ โตเร็วเหมือนกันนะ นี่ใบออกแล้วด้วย อืม อันนี้เป็นต้นแตงกวานะคะ ที่พี่พัชรินให้มา ตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ พี่พัชริน ขอบคุณมากๆเลย ดูยอดเขาแบบสวยมากเลย อืม เคลงามมากเลยค่ะ เนี่ย มีคะน้าด้วย ตอนนี้ต้นหญ้าจะโตแซงคะน้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปพาเดินไปดูที่ลำธารกันดีกว่าค่ะ วันนี้พ่อบ้านรู้สึกว่าจะลงจากบ้านช้าหน่อย เขาไปดูฟาร์ม <laughs> เขาไปดูฟาร์มอิเล็กทรอนิกส์ของเขานะคะ โห ตอนเดินนี่ลมพัดแบบลมเลยนะ รู้สึกว่ามีความชื้น มีความเย็นเข้ามานะคะ โอ้ย เหมือนน้ำไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่นะ เอ้ย แต่เพิ่มอยู่นะ นิดหน่อย โอ้ย ตรงนั้นมีปลาด้วยค่ะ เหมือนจะเป็นปลาช่อนโอ้ทุกคน มะละกอแตกใบแล้วค่ะ นี่แน่ แสดงว่าน้ำเพียงพอความชื้นเพียงพอนะคะ จะได้กินลูกก็ทีนี้แหละ ไม่รู้ว่าไอ้ที่เพาะไว้ก่อน หรือว่าไอ้นี่นะ จะได้กินลูกก่อนกันนะคะ อันไหนจะโตเร็วกว่ากัน <laughs> เริ่มสมบูรณ์ เริ่มมีหญ้าขึ้นละ โอ เอ็ม จี อันนี้เป็นอินทผลัมของคุณป้านะคะ เขาออกดอกแล้วนะ โห ผึ้งเต็มเลยค่ะ เช้านี้มีเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ เอ้ยไม่ใช่ เครื่องตัดไม้ เพราะว่าเหมือนเอ่อเพื่อนบ้านเขาจะแบบตัดต้นไม้เคลียร์พื้นที่หรือยังไงไม่รู้ แต่ได้ยินแบบนี้มาสองสามวันแล้วนะ โห สายขนาดนี้แล้วไฟยังไม่ติดเลย ปกติหลอดนี้เขาจะเป็นไฟอัตโนมัตินะคะ แสดงว่าวันนี้ยังครึ้มอยู่ ไฟก็เลยยังไม่ติด เอ้ย ไฟก็เลยยังไม่ดับ เดินดูต้นไม้รอบบ้านก็ได้เหงื่อแล้วค่ะ ออกกำลังกายยามเช้าง่ายๆเลย เดินดูธรรมชาติ เดี๋ยวเช้านี้เรามีอาหารสำเร็จนะคะ ที่ตี๋เขาซื้อมาเมื่อคืน มีเอ่อลาบ แล้วก็ถ้าไปจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้มมะระสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกัน สามอย่างมีพะโล้ค่ะ ก็แกงจืดมะระ แล้วก็อันนี้ลาบหมู เดี๋ยวบากะว่าจะเช้านี้กินสองอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีกะเพราที่เราฟรีซไว้ด้วย ส่วนลาบนี้เดี๋ยวไว้กินตอนเที่ยงละกันโอเคค่ะ กับข้าววันนี้มีกะเพรา มีพะโล้ แล้วก็มีมะระเนาะ เดี๋ยวได้เวลาเรียกสามีทานข้าวค่ะ <laughs> จังหวะเดิม เอ้า ป๊า
อืม
ลงมาตอนไหนอะ
หายตัวไปไง
เหรอ
ก็เดินไปตั้งนานแล้วอ่ะ
อ่ะ
ของขวัญวันครบรอบ
นม ครบรอบ
ครบรอบที่มาอยู่ที่นี่
อ๋อโอเค
เอาไหน
อันนี้ <laughs> นี่ก็ครบรอบหนึ่งเดือนเนาะที่ย้ายมาอยู่ที่นี่
อืมนะพาตื่นมาทำตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
อืม อย่ามั่ว อย่ามั่ว
นี่ ต้มมะระพะโล้นี่
มาเห็นอยู่ว่าซื้อมาเมื่อวานแหม นี่เพิ่งแกะจากถุงมา
เห็นเหรอ
เว็บเป็นคนเว็บเองด้วย
เหรอ
เออดิ
อ่ะกินข้าว โอ้ไม่ได้กินกาแฟซองหลายวันแล้วนะไปซื้อแต่กาแฟสด
อืม แล้วก็มีกินแบบดริปด้วย
อืม เดี๋ยวอนาคตเราต้องมีเครื่องชงกาแฟสักตัวแหละใช่ไหมที่บ้านอ่ะ
ใช่ ดีมาก
อืม
มาอยากชง
ตอนตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะเอาไปก่อน <laughs> ทำหลายอย่างเกินไปบ่อยังไม่ได้ขุดเลย
<laughs> อืม
<laughs> โอ้ยโครงการเป็นล้าน
ง่วงนอน
สวัสดีครับ เดี๋ยวไป เอาตะปูออกนะครับผม เตรียมอุปกรณ์มาละ มีค้อนกับเก้าอี้ เอาตะปูออกจากไม้ที่ เรางัดออกจากข้างบ้านนะครับผม โอ้ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลย คึมๆนะครับ คึมๆหน้านอน เห็นไหม ฟ้าคึมๆ อันนี้คือตอนเที่ยงแล้วนะ แต่แดดไม่ร้อนเลย แล้วก็แปลงผักของเรานี่คือแบบชุ่มฉ่ำไปเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ ก็ไม้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเอา ค้อนตอก เอาตะปูออกนะครับผม ทำเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเนาะ ก็ค้อนที่เราไปซื้อที่ไทยวัสดุนะครับ ที่ไปงานเซรามิกวันนั้น ยี่ห้อสเตลลี่นะครับ ก็ดูแข็งแรงมากเลย โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ ใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับผม เพราะว่า ไม้แต่ละอันเนี่ย ตะปูแบบ หัวท้ายตรงกลาง แล้วบางทีแบบว่า ตะปูเจาะตรงขอบเนี่ยมันเอียงด้วยนะครับผม ก็แกะค่อนข้างยากเลย อันนี้นั่งมาตั้งนานนะ ได้แค่นี้เอง ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตรงตรงเนี้ยคือมันเสียเวลามากๆเลย ก็เหลือ อีกเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ไป หาอย่างอื่นทำก่อนนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เสียเวลามากๆเลย โอเคครับได้ประมาณนี้ นี่ผมเลาะออกหมดแล้วนะครับไม้ฝั่งนี้เพราะว่า ดูสภาพแบบ โหเขอะมากเลยแล้วก็ปลวกกินไม้นะครับผุหมดเลยฝั่งนี้ก็เลย เอาออกหมดเลยนะครับแต่ว่าในส่วนที่ที่อ่ามันยังดีอยู่นะผมก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผม มันจะเหลือแค่ฝั่งนี้นะครับผม เผื่ออนาคตเราจะ อ่าอยากใส่กระจกก็ใส่ได้นะครับ เป็นแบบ อ่าช่องแสงสว่างเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นทำเป็นหน้าต่างที่จะเป็นทึบนะครับผมแล้วก็เปิดบนเปิดล่างนะ จะได้แบบกว้างๆแล้วก็ ลมเข้า ให้มันเย็นสบายเลยนะครับ ที่คิดไว้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว เอ่อเอา ไม้พาเลทมาเทียบดูว่า พอดีไหม จะไล่ทำเป็นโครงขอบหน้าต่างนะครับผม พักกินข้าวก่อนนะครับ เหนื่อยมากเหงื่อซกเลย ดีนะอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้ อันนี้มีลาบครับที่ซื้อมาเมื่อวานนี้ ข้าวกับลาบหมูครับเที่ยงนี้ ปกติตอนเที่ยง ผมกับปาจะไม่ค่อยกินข้าวด้วยกันนะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ทำงานอะอย่างวันนี้ก็กินใครกินมันเลย ก็อย่างช่วงตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ย เราก็จะนั่งกินข้าวด้วยกันนะเพราะว่า ตอนเช้าเราก็ ก่อนทำงานใช่ไหม ตอนเย็นก็ทำงานเสร็จแล้วนะครับ นะครับกินข้าวเสร็จเดี๋ยว ไปทำงานต่อ อืม ได้อยู่นะ ตัดหัวออกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวใช้ตัว ไม้พเลทนี่แหละ เป็นตัวค้ำช่วยรับแรงนะครับ ก่อนสิ่งอื่นใดต้องทำความสะอาด ก่อนนะครับผม ระดับหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอาไม้มาประกบนะ ลืมคิดไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเอาพอเอาไม้พาเลทมาแปะตรงขอบนี้ใช่ไหม เราก็ต้อง ยึดน็อตใช่ไหมครับ แต่ว่าน็อตที่เรายึดเนี่ยมันก็ต้องยึดกับปูนใช่ไหม แล้วสรุปว่าผมยังไม่มีสว่าน ดอกเจาะปูนนะครับ แล้วก็พุก แล้วก็ สกรูสำหรับยึดนะครับผม <laughs> ก็คือเดี๋ยวต้องเอ่อเป็นวันหลังนะค่อยมาทำต่อ แต่เท่านี้ก็โอเคแล้วครับ ว่าเอ่อเราจะใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวหลังจากซื้อพวกตะปูเกลียวเจาะปูนอะไรพุกอะไรพวกนี้มาก็ ประกอบได้ไม่ยากเลย ประกอบเสร็จแล้วก็แค่ขัดนะครับผมให้มันเรียบสะอาดแล้วก็ทาแลกเกอร์ให้นะครับผมก็น่าจะออกมาสวยเลย พยายามหาสิ่งที่ เรามีก่อนเนาะจะได้แบบว่า ประหยัดด้วยแล้วก็ได้ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลานะครับผม
โหยวันนี้อากาศน่านอนมาก <laughs> นั่งทำงานอยู่ก็แบบง่วงๆหาวนอน พ่อไปไหน
ไปผลิตซ่อมพรวนดิน
ผลิตซ่อมพรวนดิน
อืม อันนี้มันเป็นซ่อมที่เคยซื้อมา ปกติมันจะมีอยู่ห้าแฉกใช่ไหม
อ่า
ก็มันถี่เกินไปก็เลย ตัดออกสอง ตัดออกสอง ไอ้นี่มันก็เลยแคบเกินไปก็เลย ขยายให้มันกว้างขึ้นอีก ขนาดนี้น่าจะพอดี
อืม แล้วจะผลิตได้ยังไง
ก็เอาไม้มาใส่ไง ไม้ไผ่ที่เราตัดไว้
อ๋อ
คือเวลาที่ เรารดน้ำทุกวันทุกวันใช่ไหม แล้วก็ มันจะทำให้ดินแน่น
อ๋อ
สักอาทิตย์ละครั้งเราก็ควรจะพรวนดินมันให้มันมีอากาศ เพราะว่าพืชก็ต้องการอากาศในการเจริญเติบโตใช่
รากพืชใช่ปะ โอ้เพิ่งเห็นว่าต้น ไอ้มะม่วงต้นนี้คือลูกเบิ่มแล้วนะเนี่ย
มองอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเขียวเสวย โอ้ยเดี๋ยวทำพริกน้ำปลา ไอ้นี่รอเลยน้ำปลาหวาน <laughs> โอ้
อืม
แกะออกหมดแล้วใช่ปะ
เออนี่แกะออกหมดแล้วทำประตูสไลด์ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างเปิดปิด
อืม
แต่อันนี้เว้นไว้นะเผื่อแบบจะใส่กระจกเป็นช่องช่องหนึ่ง
โอเค โอ้ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยเนาะ
อืมตอนแรกจะทำ จะเอาไม้มาปิดเป็น เป็นกรอบใช่ไหมแต่ว่าลืมไปว่าไม่มี ไอ้
สว่านเจาะปูน
ดอกอืมดอกจอกปูนกับตัวสกรูขัน
อืม
ก็เลย เดี๋ยวสั่งมาก่อนแล้วพอสั่งมาแล้วค่อยมาประกอบน่าจะไม่ยากนี่ประกอบเฉย
อืม
เสร็จแล้วก็ขัด
อ้าวแล้ว อย่างนี้มันไม่เป็นปลวกเหรออันนี้เป็นไม้พาเลทนะ
ไม่เป็นก็มีคนอยู่มันจะเป็นยังไงมี เราเห็น ดินเห็นอะไรก็ซอซอซอมันออกมันก็ไม่มีละ
อืมโอ้ยตายแล้ว มะไฟ เพิ่งเห็นเออเดี๋ยวก็จังไหนได้กินแล้วเนี่ย
ลูกเบอเริ่มเลย
เดินมาฝั่งนี้นานเลยเนาะเห็นอะไรก็แบบตื่นตาไปหมดเลยลำไยก็ออกดอกมะไฟก็ออกดอก ก็คือทำด้ามมันเลยใช่ปะ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็แห้งเองแหละมั้ง
อืม ดูแปลงนี้เหมือนดอกไม้จะงอกแล้วนะคะนอกจากต้นไม้ก็มีต้นหญ้าด้วย เหมือนพวกดอกดาวเรืองเนี่ยงอกขึ้นมาแล้ว นี่ ส่วนแปลงนี้น่าจะหนักไปทางคาโมไมล์ กำลังงอกเลย จริงๆวันนี้ไปว่าจะออกไปซื้อของนะคะเป็นพวกวัตถุดิบในการทำกับข้าวนี่แหละเพราะว่าเมื่อวานที่แวะตลาดตี๋เขาซื้อแต่กับข้าวสำเร็จมาก็เลยไม่มีพวกวัตถุดิบผักหรือว่าเนื้อสัตว์หรือว่าไข่นะคะในการทำอาหารมื้อต่อๆไป ทีนี้ช่วงกลางวันก็ติดพันธุระนิดหน่อย เลยเดี๋ยวจะออกไปช่วงเย็นเนี้ยนะคะตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงตรงแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่แฟนคลับเข้ามาแวะซื้อเทียนเพราะว่าเขาเดินทาง ผ่านมาที่เถินพอดีนะคะก็จะแวะมาหาเราเดี๋ยวพอพี่เข้ามานะคะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยพาเพื่อนๆไปตลาดกันเนาะ
บุกมาถึงบ้านเขาเลยนะเนี่ย
มาเยี่ยมค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวคลิปวันนี้ออกพรุ่งนี้นะคะ
จริงเหรอถ้าตัดพี่ได้ตัดพี่นะ
ใช่ ขอยืมนิดนึง พี่เขามาแวะเรา
ก็ลืมของมันเนี่ย
ไม่เขาเอามาฝากเรา
เอาเหรอ
ใช่ดูเยอะมากค่ะ
โอ้
อืม
เอาปลาลงมาทีหลังไง
เออ
เออเมื่อกี้เขาเข้ามาเยี่ยมเราเนาะ
ใช่แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพ
อืม
เดี๋ยวนะนึกขึ้นได้ค่ะเมื่อกี้พี่ซื้ออาหารมาฝากมี แคบหมูด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นราเมน ว้าว อ๋อ นี่เป็นมิโซะนะคะ ส่วนอันนี้เป็น อา อ่านว่าอะไรอะ อาชัยชิโอ โอ้ย ไม่ ต้องเป็นสระโอ อาชาชิโอ โอเค ฝั่งนี้เป็นคาราเกะนะคะ ว้าว น่าทานเชียว ส่วนฝั่งนี้เป็นเกี๊ยวซา หรือว่าเกี๊ยวซ่านั่นเอง <laughs> ทานด้วยกันค่ะทุกคน พี่เขาซื้อราเมนมาฝาก
อืม
ใช่ มาให้ป้าเลือกเอาซ้ายหรือขวา
นี่
อันนี้ซ้าย
อ่ะ
ชัวร์
อืม
โอเค อาชัย
อาโชชิโอ
ชัยหรือโช
ยาโชชิโอ
อาโชชิโอป่ะ
ยาโชชิโอ
ของมันเป็นมิโซะ
อ๋อ ก็ขอบคุณมากครับที่ซื้อมาฝาก ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ๊บกระดก
ไม่ชอบถั่วงอก เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนกัน
ได้เสมอ
นี่ไม่มีถั่วงอกใช่ปะ
อืมแล้วแบ่งนี้ให้
โอ้ให้หมูชาชูด้วยเหรอ
โอซาวะราเมน
ถ้าสมมติว่าคนอีสานเขาจะเรียกว่าอะไรมามาว่า อดสวา <laughs> อดสวาราเมน อืม อันภาษาญี่ปุ่นโอซาวะไง ภาษาอีสานก็อดสวา <laughs> ไม่ตลกเหรอ่ะ
ไม่เห็นเก็ตเลย
น้ำซุปอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อืม
อ๋อ เขาแยกน้ำมาให้
อืม
นี่นะ เส้นกับหมูก็จะอยู่บนนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นน้ำ ก็ว่าอยู่ทำไมอะไรแข็งๆ <laughs> อืม หมูชาชู เต็มเต็มคำเลยนะ นี่เป็นหมูสามชั้นนะ อืม อร่อย
อร่อยที่ไม่มีถั่วงอกใช่ไหม
อืม น้ำซุปก็มิโซะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ปิดบล็อกแค่นี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่อีกครั้งนะครับที่ซื้อ <laughs> กับข้าวมาฝากเราเลยคืออร่อยมากๆเลย
ค่ะ
ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม บาย